โต๊ะโตจังเด็กหญิงข้างหน้าต่าง เป็นเรื่องราวที่พูดถึงกันมากที่สุดในโลกเรื่องหนึ่ง มีการแปลกว่า10ภาษา และมีการพิมพ์เผยแพร่ออกไปหลายสิบล้านเล่ม ปัจจุบันในร้านหนังสือก็ยังขายอยู่ เรื่องเล่านี้เป็นเรื่องจริงของเด็กหญิงเล็กๆในญี่ปุ่นที่ถูกไล่ออกจากโรงเรียนอนุบาล แต่ด้วยเทคนิคการสอนเด็กประถมของครูทำให้เกิดความรัก ความฉลาด ความงดงามทางจิตใจในตัวของมนุษย์ จึงควรนำมาศึกษาและนำมาใช้ในการเลี้ยงดูลูก และเพื่อคุณครูทั้งหลาย จะได้ใช้สอนเด็กๆ ให้เป็นคนที่มีค่า เป็นคนที่มีประโยชน์ตามหลักฉันทจิต บทที่3 ชอบจังเลย วินาทีต่อมาโต๊ะโตจังร้องลั่นอย่างถูกใจ โอ้โห เธอวิ่งถลาไปที่ห้องเรียน ซึ่งเป็นขบวนรถไฟ และหันกลับมาตะโกนบอกแม่ ทั้งๆที่ยังวิ่งอยู่ เร็วๆแม่เร็วๆ รถไฟที่ไม่ได้แล่นกัน แม่วิ่งตามไปด้วยความตกใจ บังเอิญแม่เป็นนักบาสเกตบอลมาก่อนจึงวิ่งเร็ว แล้วก็จับชายกระโปรงของโต๊ะโตจังไว้ก่อน ที่ตัวโต๊ะโตจัง ก่อนที่โต๊ะโตจังจะไปถึงประตูอีกนิดเดียว แม่ยังจับขอบกระโปรงไว้แน่นขณะที่พูดกับโต๊ะโตจังว่า ไม่ได้จ้ะไม่ได้ รถไฟนี่เป็นห้องเรียนนะจ๊ะ แล้วเขาก็ยังไม่ได้รับลูกเข้าเป็นนักเรียนเลย ถ้าลูกอยากจะขึ้นรถไฟขบวนนี้ ลูกจะต้องไปพบกับคุณครูใหญ่ก่อนนะคะ คนที่เราจะไปพบเนี่ย ถ้าโชคดี ลูกก็จะได้เรียนที่นี่เข้าใจไหมล่ะจ๊ะ โตโตจังรู้สึกเสียดายที่ยังขึ้นรถไฟไม่ได้ แต่ก็ตัดสินใจว่าจะต้องทำตามที่แม่พูด ค่ะค่ะ เธอตอบเสียงดัง และเสริมขึ้นว่า หนูชอบโรงเรียนนี้จังเลย แม่คิดในใจว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าโตโตจังจะชอบโรงเรียนหรือไม่ แต่สำหรับตรงที่คุณครูใหญ่จะชอบโตโตจังหรือเปล่าต่างหากล่ะ แต่ก็ไม่ได้พูดออกมา เพียงแต่ปล่อยมือจากชายกระโปรงของลูกสาว และจูงมือเดินไปที่ห้องทำงานของคุณครูใหญ่ ตู้รถไฟทุกตู้ดูเงียบเชียบ ดูเหมือนว่าชั่วโมงแรกเพิ่งจะเริ่มต้น เมื่อสักครู่นี้เอง รอบๆบริเวณโรงเรียนซึ่งไม่ค่อยกว้างขวางนัก ต้นไม้ชนิดต่างๆ ก็ได้ถูกปลูกไว้แทนรั้ว ที่แปลงดอกไม้มีดอกไม้สีแดง สีเหลืองบานเต็มไปหมด ห้องทำงานของคุณครูใหญ่ไม่ได้เป็นตู้รถไฟ แต่อยู่ทางขวามือของอาคารชั้นเดียว ซึ่งอยู่ตรงกับประตูโรงเรียน ต้องขึ้นบันไดหินรูปร่างเหมือนพัดคลี่7 ขั้น โตโตจังปล่อยมือแม่วิ่งขึ้นไปตามบันไดและหยุดกระทันหัน เกือบจะชนกับแม่ซึ่งเดินตามขึ้นไปติดๆทำไมล่ะจ้าแม่ถาม เพราะนึกว่าโตโตจังเปลี่ยนใจเสียแล้ว เธอยืนอยู่บนบันไดขั้นสุดท้ายพอดี ทำหน้าตาเคร่งขรึมเอาจริงเอาจังและกระซิบกับแม่ว่า แม่คะแม่คะ คนที่เราจะพบเนี่ย เป็นเจ้าหน้าที่สถานีรถไฟ ไม่ใช่หรือคะ แม่เป็นคนที่มีความอดทน หรือมีอารมณ์ขันก็ได้จึง เอียงหน้าลงไปหาโตโตจังและกระซิบถามว่า ทำไมหรือจ๊ะ โตโตจังทำเสียง แผ่วลงอีก ก็แม่บอกว่าเขาเป็นคุณครูใหญ่ แต่มีรถไฟเยอะๆอย่างเงี้ยสงสัยว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่สถานีรถไฟมากกว่า แม่ก็คิดว่า ข้อข้องใจของโตโตจังฟังก็เข้าทีเหมือนกันน่ะ เพราะไม่ค่อยมีใครนำตู้รถไฟ ที่ไม่ใช้แล้วมาทำเป็นห้องเรียนแต่ตอนนี้ไม่มีเวลาอธิบายแล้วล่ะ จึงตัดบทว่าเอาละเอาละลูก ไปถามคุณครูใหญ่เองก็แล้วกันนะจ๊ะ แล้วลองคิดดูว่า เรื่องพ่อของลูก พ่อเป็นนักดนตรี ก็มีไวโอลินหลายตัวแต่พ่อก็ไม่ใช่เจ้าของร้านขายไวโอลินใช่ไหมล่ะจ๊ะ จริงค่ะโตโตจังตอบแล้วจึงจับมือแม่ไว้ เอาละครับดูบทเรียนนี้นะครับ ว่า สิ่งที่ กระตุ้นความสนใจของเด็กเล็กๆครับก็คือตัวโรงเรียน ถ้าโรงเรียนเนี่ย ดูลักษณะน่ากลัว เคร่งขรึมแล้วดูลักษณะว่าเข้าไปแล้วโดนตีแน่ๆหรือโดนดุแน่ๆเด็กก็จะไม่มาโรงเรียนเพราะฉะนั้น โรงเรียนสำหรับเด็กเล็กๆเนี่ยต้องดูลักษณะ เป็นการ์ตูนหรือเป็นอะไรที่มันแปลกๆอะไรที่มันเล่นได้เป็นโรงเรียนที่เล่นได้นะครับเป็นโรงเรียนซึ่ง ไม่ได้ทำไว้แบบ เคร่งขรึมนะครับเพราะฉะนั้น การสร้างโรงเรียนเนี่ย ก็สำคัญต้องมีบรรยากาศ1บรรยากาศร่มรื่น2บรรยากาศที่เป็นกันเองมีตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยให้เด็กเนี่ยไปสนใจเพราะมีแปลงดอกไม้มีแปลงผัก เด็กก็จะได้เห็นแมลงปอผีเสื้อ แมง หนอนเล็กๆนะครับ หรือว่า ลมเป็นทิศทางลมลมก็จะพัดมาเด็กก็ได้ศึกษาเรื่องลมนะครับ ลม จะมีพลังงานเด็กทำใบพัดหมุนเด็กเอาใบไม้มาเล่น แล้วอาจจะมีบ่อน้ำเล็กๆหรืออะไรที่เด็กสามารถเอาพับเรือไปลอยได้อันนี้สำคัญนะครับ อันนี้จะดูบรรยากาศที่โรงเรียน ของโต๊ะโตจังเนี่ยเอาตู้รถไฟมาก็เป็นลักษณะหนึ่งนะครับ ที่ทำให้จินตนาการของเด็กเนี่ยแทนที่จะเหมือนกับไปโรงเรียนเราไปเที่ยว เราขึ้นรถไฟไปเที่ยวกัน นะครับแล้วจินตนาการของเด็กเนี่ยเมื่อนั่งในรถไฟ มองออกไปนอกหน้าต่างเนี่ย วิวทั้งหลายเนี่ยมันเคลื่อนที่ได้แล้วแต่จินตนาการ รถไฟเนี่ยจะวิ่งออกไปนะครับ ไปในน้ำทะเลรถไฟนี่จะวิ่งทะลุเข้าไปในป่าซึ่งเต็มไปด้วยดอกไม้สีชมพูทั้งหมด รถไฟนี่สามารถวิ่งขึ้นทะลุก้อนเมฆขึ้นไป ชนกับดวงดาวซึ่ง เป็นขนมกินได้หมด รถไฟนี่ข้างๆรถไฟเนี่ย แทนที่จะเป็นรถไฟ แข็งๆทำด้วยเหล็ก กับ เป็นขนมซึ่งเลียและอร่อยเป็นช็อกโกแลตบ้างเป็นไอติมบ้าง เป็นขนมคุกกี้กรอบบ้างแล้วแต่จะคิดเอาเด็กๆทำได้นะครับจินตนาการ ของเด็กในวัยเล็กๆเนี่ยเขาทำได้แล้วก็จะทำได้ดี ตอนนี้ ในญี่ปุ่นเนี่ยพยายามที่จะเอาเด็ก ไม่เกิน7ขวบ เอามาทำจินตนาการแล้วก็รับฟัง เอารูปที่เด็กวาดมาพิจารณา แล้วก็เอาสิ่งที่เด็กสร้างสรรค์ขึ้นมาเนี่ยเอาไปทำ ของเล่นขายเอาไปทำตัวการ์ตูนขายเอาไปทำเป็นตัวพระเอกตัว มาสคอตตัวอะไรขายเพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นขนมปังเน่านะครับ เต้าหู้ พระเอกเป็นหน้าตาเป็นเต้าหู้หรือว่า เพื่อนที่เป็นก้อนหินหรือว่าจะเป็น ตัว อะไรที่มันแปลกๆเนี่ยก็จะมาจากเด็กเล็กๆเนี่ยเป็นคนคิดขึ้น และขายดีครับ ขายดีคุณก็ คงไม่รู้ว่าการตลาดเนี่ย มันจับจิตวิทยายังไงแต่ สิ่งที่เด็กเล็กๆคิดขึ้นเนี่ย จะขายดีเพราะว่าเป็นศิลปะบริสุทธิ์ ศิลปะที่คนที่อายุเกิน13ทำไม่ได้แน่นอน ครับ คนที่อายุ 4-5 ขวบ ประมาณ7ขวบจะทำได้ดี เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้สมองเปิดลิมบิกเปิดนะครับแล้วก็ ตรงส่วนหน้าผากเนี่ยมีพลัง คือเป็นการตัดสินใจเป็นการ จินตนาการแล้วก็สามารถระบายออกมาด้วยคำพูดก็ดี ด้วยภาพก็ดีนะครับด้วยท่าทางเต้นก็ดี ด้วยสำเนียงร้องหรือการเคาะหรืออะไรเนี่ยก็ดีนะ เป็นการปลดปล่อยจินตนาการให้ออกมา การปลดปล่อยจินตนาการของเด็กเล็กเนี่ยเป็นเหมือนขั้นบันไดนะครับ มันปลดปล่อยได้ขั้นหนึ่งมันจะมาอีกขั้นหนึ่ง มีการพัฒนาสมองอยู่ตลอด พัฒนาอย่างไรพัฒนา ด้วยระบบไฟฟ้าเคมีในสมองก็จะชาร์จ ตอนวันแรกเนี่ยที่เริ่มเล่นของพวกนี้นะครับ สมมุติชาร์จได้1,000 หน่วย ต่อไปใน1,000 หน่วยก็จะชาร์จได้อีก หน่วยละ10ก็จะเป็นหมื่นหน่วย เมื่อเป็นหมื่นก็จะชาร์จอีก10เท่า ก็จะเป็นแสนหน่วยนะครับแสนหน่วยก็เป็นล้านเป็น10ล้านเป็นร้อยล้านเป็นพันล้าน นี่คือระบบสมองระบบประสาทของเด็ก ถ้าจับเด็กเข้าไปไว้ในห้อง เสร็จเลยครับเด็กง่ายโง่ทันทีเพราะว่า ชีวิตเด็กไม่ใช่อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมชีวิตเด็กจะต้องอยู่ตามสุมพุ่มพุ่มไม้ ตามก้อนหินหรืออะไรที่มันกระเด้งได้หรือ ในสิ่งใต้ต้นไม้เนี่ยดีที่สุดนะครับใต้ต้นไม้หรืออะไรที่ธรรมชาติหรือ เต็มไปด้วยจินตนาการเต็มด้วย ภาพที่ไม่ตายตัว อย่าพยายามให้เด็กดู หนังซึ่งมันตายตัวหรือเล่นของเล่นที่มันตายตัวอย่างเช่นเล่นหุ่นยนต์ที่มันตายตัว ของเล่นของเด็กต้องเป็นของเล่นที่สามารถจินตนาการได้เสมอ นะครับเช่นเอากระดาษมาตัด เป็นรูปอะไรก็ได้หรือเอา ทรายมาก่อหรือเดี๋ยวนี้มีทรายชนิดใหม่เขาเรียก มูลเคลย์นะครับสามารถขึ้นรูปแล้วปั้นได้ ขึ้นมานะอเมริกากำลังฮิตมากเรื่องมูลเคลย์นะครับ หรือจะเป็น ฟองสบู่ ฟองสบู่นี่สำคัญเพราะว่าที่ทำกันเนี่ยบางทีเป็นฟองเล็กๆแต่บางทีฟองใหญ่ฟองใหญ่หมายความว่าทำ บูด สบู่เนี่ยเด็กจะอยู่ในสบู่เลย สบู่นี่จะใหญ่กว่าตัวเด็กเป็นฟองใหญ่นะครับ หรือจะมียางรถยนต์รถแทรกเตอร์ขนาดใหญ่เด็กก็เข้าไปทำ เล่นอยู่ในยางรถแทรกเตอร์แล้วคิดตัวเองว่าอยู่ในป้อมบ้างเป็นเรือรบบ้าง จะเป็นยานอวกาศบ้างจะเป็นอะไรบ้าง นี่แหละครับของเล่นพวกนี้ไม่ต้องเสียตังค์นะครับเพียงแต่ว่าต้องดูว่า มันไม่สกปรกมันไม่เป็น toxic คืออย่างเช่น เหล็กที่ทาสีกันสนิมไว้มันจะมีสารตะกั่วอยู่ไอ้พวกนั้นจะเป็นอันตรายนะครับ หรือ ส่วนมากจะเป็นเหล็กที่มีการทาสี หรือว่าไม้บางอย่างที่มีการทาสีอันนี้ก็อันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะเห็นบรรยากาศแล้วนะครับว่าโรงเรียนใหม่ของโตโตจังเนี่ย บรรยากาศนี่น่าเรียนแล้วก็เชื่อไหมครับ ความคิด หรือว่าสิ่งที่บรรยายในเรื่องนี้เนี่ยที่เป็น รถไฟหลายๆกระบวนมาต่อกันเนี่ยนะครับ วิธีนี้ได้ดังไปทั่วโลกเลยนะครับดังไปทั่วโลก บางโรงเรียนก็พยายามที่จะเอา ทำเลียนแบบคือทำรถไฟหรือเอารถรางอะไรมาต่อแล้วให้เด็กใช้เป็นห้องเรียนซึ่งเด็กก็จะตื่นเต้นมากๆเลย เป็นห้องสมุดบ้างหรือเป็นห้องที่จะทำกิจกรรม อะไรให้มีเด็กเปลี่ยน จากห้องเรียนเนี่ยมาเป็นไปเที่ยวกันขึ้นรถไฟหรือไปเอาเรือเก่าๆนะเรือประมงเก่าๆลากออกมา เด็กก็ปีนขึ้นปีนลงบนเรือได้ก็ต้องดูความปลอดภัยพอสมควรครับ จินตนาการเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเด็กเล็กๆโรงเรียนที่ดีพ่อแม่ที่ดี ก็รู้จัก ที่จะดึงเอา อัจฉริยะของเด็ก เอามาขัด เอามาเขาเรียกว่าขัดเกลาให้เกิดเป็น อาชีพเกิดมาเป็นการเรียนรู้ ที่เรียกว่าฉันทจิตคือเรียนรู้ด้วยตัวเองเรียนรู้อย่างจริงจัง เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับเมื่อครบ10,000 ชั่วโมงเมื่อไหร่ เขาจะเป็นอัจฉริยะที่ ในโลกนี้จะไม่มีใครเทียบเขา
むかしむかし浦島は助けた亀に連れられて竜宮城へ来てみれば、絵にも描けない美しさ。乙姫様のごちそうにタイやヒラメの舞い踊り、ただ珍しく面白く、月日の経つも夢のうち、遊びに飽きて気がついて、おいとまごいもそこそこに、帰る途中の楽しみは、土産にもらった玉手箱。帰ってみれば怖いかに、もといた家も村もなく、道に行き合う人々は顔も知らないものばかり。心をそさに蓋取れば、開けてく屋敷玉手箱、中からパッと白煙、たちまち太郎はおじいさん。